สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่ง Socialcam และก็ Facebook ของน้องกิกกี้แสนซนคนหน้าล่อนะฮะ หลังจากที่เราได้พาเพื่อนๆได้เที่ยว ที่เมืองฉางไห่หรือเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนแล้ว แล้วก็ได้พาไปเยี่ยมเพื่อนๆภายในร้านที่เราทำงานกันอยู่นะครับ นั่นก็คือ CD Ruby Club นั่นเองนะฮะ ที่อยู่ในเมืองของเซี่ยงไฮ้ วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนที่ สบายๆ แล้วก็ ไม่ต้องไปไหน เพราะว่าอากาศค่อนข้างจะหนาว หลังจากที่หิมะตกมาแล้ว 2 วัน ตกเบาบาง แต่ก็ โอเคอยู่ได้เห็นหิมะนะครับ ก็รู้สึก มาถึงแล้วเซี่ยงไฮ้ <laughs> ส่วนวันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าสู่การดำรงชีวิตกันแบบว่า ถ้าเราไม่มี คนทำอาหารให้ แล้วก็ห้องครัวไม่พร้อมที่จะใช้งานและทำกับข้าว เราต้องพึ่งพาอาศัยของพ่อค้าแม่ขายนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้เราได้ฝากท้องกันไว้กับอีกหนึ่งเจ้า นั่นก็คือเจ้าประจำที่น้องกี้ไปกินบ่อยๆ นั่นก็คือ นี่เลย แต่ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าบรรจุภัณฑ์ เป็นอย่างนี้เกือบทุกที่ ทุกร้านที่เป็นแบบว่า กลับบ้าน นี่คืออะไร นี่คือ <laughs> วันนี้เราสั่งเป็นข้าวผัดมานะครับ แต่ข้าวผัดวันนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งคือเป็นข้าวผัด ไส้กรอก ให้ดู นี่ เห็นไหม น่าทานมากเลย และเจ้านี้ก็อร่อยมากๆด้วยนะครับ จะบอกให้ ชามนี้ค่อนข้างจะเยอะ สนนราคาอยู่ที่ 10 หยวน นั่นก็คือราคาคร่าวๆคือ 50 บาทของเมืองไทย ซึ่ง ยี่ว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แล้วก็กินได้ ฝากท้องไว้กับที่เนี่ยเกือบทุกวัน เพราะเนื่องจากว่าเราค่อนข้างจะพูดภาษาจีนไม่ได้ แล้วก็ หลายอย่าง กลัวว่า จะพังนะครับ ในการใช้จ่ายเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ย เรามาทำงานเนาะ มันก็ อีกแบบหนึ่ง ส่วนอาหารคาวเราไปแล้วเนาะ แล้วก็มาต่อด้วยอาหารหวาน อาจจะไม่เชิงของหวาน ขนมขบเคี้ยวดีกว่า เขาเรียกว่าขนมขบเคี้ยวเนาะ วันนี้เรามีของมานำเสนอ อันนี้ได้ชิมไปคร่าวๆแล้ว เห็นไหม นี่ นั่นก็คือ เล นั่นเอง แต่เลอาจจะ รูปร่างหน้าตาแปลกๆ ดูรสของมันก่อน เหมือนจะเป็นปลาเก๋าผัดพริกอ่ะ จะบอกว่ารสชาติ ป่วย รสชาตินี้คือไม่ไหวจะกินจริงๆ ซื้อมาได้สักพักแล้ว แต่ก็กินไม่หมดสักที เพราะว่ามันไม่อร่อย มัน กลิ่นมันแรงตรงเครื่องเทศอะครับ เดี๋ยวรอให้ชิมอัน กินแรงจริง ไม่ไหวจะกิน เราต้องมีน้ำตาม อันนี้ก็จะคล้ายๆกับที่บ้านเรา โคคาโคล่านะครับ แต่ว่าก็จะเป็น กาปั๊มของ เมืองจีน เคอเลอร์ เมืองจีนเรียกว่า เคอเลอร์ เคอเลอร์ <laughs> นั่นแหละครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะขอตัวไปรับประทานอาหารก่อน แล้วก็ กินข้าวอาบน้ำเล่นโทรศัพท์ มีความสุขไปวันๆสำหรับวันนี้นะครับ ส่วน วันต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปทำอะไร แล้วก็ไปกันที่ไหน ติดตามให้ได้นะครับ กับน้องกีกี้แสนซนคนหน้าล่อ ทุกวันที่นี่ Socialcam แล้วก็ Facebook ของน้องกี้นั่นเอง ขอบคุณเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ อากาศหนาวมาก